สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีสังขยาใบเตยนะคะ ข้าวเหนียวเหลืองใบเตยนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งกระเทียมนะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ผลไม้สดๆนะคะ ก็มีแอปเปิลแล้วก็มีกล้วยนะคะ มาทานกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูร้อนๆนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ และขนมปังนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทย และ เอฟ ซี ในช่อง เอ่อ ได้มาชมช่องครัวไทย ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่า